สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายไปไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่า ได้เขียนแบบ ฝาครอบน็อตล้อนะครับ ก็ ไม่ค่อยจะได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เพิ่งได้ถ่ายนะครับ พาไปดูของแต่งนะครับ ของแต่งญี่ปุ่นนะครับ ในร้านก็บรรยากาศเหมือนเดิมนะครับเนี่ย นี่ฮะ ในร้านบรรยากาศเหมือนเดิม วันนี้จะพาไปดูของแต่งนะครับ เป็นฝาปิดดุมล้อนะ สำหรับ8น็อตนะครับ ของยี่ห้อปาแมนนั่นเนี่ย นี่ครับปาแมน8น็อต นี้ฝาครอบล้อหน้านะครับ ฝาครอบล้อหน้านะครับ ตัวนี้ทำมาจากสแตนเลสนะครับเนี่ย นี่ครับสแตนเลสนะ ก็ไม่มีสนิมไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็แต่ว่ามีรอย นิดๆหน่อยๆตรงนี้ครับ แต่ว่าถ้าใส่แล้วก็ไม่เห็นนะครับเนี่ย น่าจะเป็นฝาครอบน็อตล้อนะครับ ที่ถอดออกถอดเข้าถอดออกนะครับ แล้วก็เป็นรอยนะครับ เป็นรอยบล็อก นี่ครับสแตนเลสมีทั้งหมด4ฝานะครับ ฝาหน้า1คู่ ฝาหลัง1คู่นะครับเนี่ย นะครับฝาหน้า มี1คู่ นี่นะครับ1คู่เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับทนแน่นอน ทนแน่นอนนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลย สำหรับ8น็อตนะครับฮีโน่อีสุอะไรได้หมดเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นฝาครอบดุมหลังนะครับสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ปาแมนครับเนี่ย ยี่ห้อปาแมนนะครับ เนี่ยฮะ ก็นี่นะครับก็มี ล้อหลัง1คู่ล้อหน้า1คู่นะครับสำหรับปาแมน เนี่ยครับ เดี๋ยวพาไปดูของ ฝาครอบดุมของฮีโน่นะครับ เนี่ยครับขาครบๆเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ฝาครอบดุมหน้านะครับ ฮีโน่8น็อตนะครับ สภาพข้างหน้าเงามากรูไม่มีฉีกนะครับเนี่ย รูไม่มีฉีกนะครับเนี่ย ข้างหลังมีสนิมบ้างนะครับ แต่ว่า ไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลต่อความเงา ก็ยิงทรายก็น่าจะออกนะครับ สนิมพวกนี้ นี่ฮะ หน้าก็มีคู่หนึ่งนะครับ สำหรับฮีโน่ ฝาหน้ามี1คู่นะครับเนี่ย ส่วนฝาหลัง ก็มี ฝาหลังมี2คู่นะครับเนี่ย อันนี้ฝาครอบดุมหลังนะครับเนี่ย ฝาหลังมีอยู่2คู่นะครับ อันนี้ก็เป็นน็อตนะครับ มีน็อตให้พร้อมเลยนะ น็อตแล้วตรงนี้ก็มีขาให้นะครับ เนี่ยครับ มีขาจับให้ครบๆเลยนะครับ เอาไปก็คือใส่ได้เลยนะเนี่ย เนี่ยครับ ก็ขันน็อตข้างล่างออกนะครับ แล้วก็มาเสียบข้างบน แค่นี้นะครับ แล้วก็ รูข้างล่างนี้นะครับ ก็ยึดกับไอเนี่ยครับ ยึดกับฝาปิด ตรงกลางที่มันติดมากับรถนะครับ ตรงนี้นะ น็อตเนี่ยครับ นะฮะก็น็อตครบๆเลยนะครับ อะไรครบๆเอาไปก็ใส่ได้เลยนะครับ ชุดนี้ ไม่ต้องแปลงอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ ไฟหมวกไฟกรอบป้ายนะครับ อันนี้ของเจ็ตนะครับเนี่ย ของเก่าอีกอันนี้ใช้แล้วนะครับ ใช้มาจากญี่ปุ่นแล้ว แต่ว่ามีสีแดงนะครับ สีแดงยังไม่ได้ใช้เนี่ยครับ ของใหม่เลยนะครับ ยี่ห้อเดียวกันเหมือนกันเลยครับ ยี่ห้อเจ็ตเหมือนกันเลย คือเจ็ตอ่ะมันจะเป็นของ ค่อนข้างจะดีหน่อยนะครับ ไอ้พวกเลนพวกอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอะคริลิกนะครับ ไม่เหลืองง่าย ไม่ซีด ไม่กรอบเร็วนะครับ นอกจากจะ10 ปีนะครับ20 ปีนะครับ เนี่ยครับ ก็มันจะดีนะครับ มันจะดีทนความร้อนด้วยนะครับ จะทนค่อนข้างจะทนความร้อนด้วยตัวนี้ ใช้ดีนะครับ สำหรับใครที่มีไฟแบบนี้แล้วอยากจะ หาอะไรหรือว่าอยากจะเปลี่ยนก็นี่เลยครับ สั่งซื้อกันได้ที่ทรัคพาร์ทเลยนะครับ โอเควันนี้ก็จบการรีวิวนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ย ฝาครอบดุม นะครับ2ชุดฮีโน่กับปาแมนนะครับ ก็เป็นสแตนเลสนะครับปาแมนยี่ห้อปาแมนก็ทำฝาครอบน็อตล้อ ครอบดุมนะครับ ก็ทำมาจากสแตนเลสนะครับ ก็อย่างดีใช้ได้ยาวๆเลยนะครับเนี่ยอันนี้ของ8น็อตอันนั้นก็ของ8น็อตนะครับฮีโน่เมื่อกี้ ก็ของ8น็อตเหมือนกันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ